สวัสดีครับ วันนี้ผมมา ให้ความรู้นะครับพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่ง ราคาแตกต่างกันมากนะครับ เป็นพระรุ่นเดียวกัน นะครับ แต่ว่ามีพิมพ์ที่ต่างกัน นะครับ ราคาแตกต่างจากหลักร้อยจนถึงหลักพัน จากหลักพันถึงหลักหมื่นได้นะครับ เป็นยังไงก็มาติดตามกันนะครับ ครับพระเครื่องที่ว่ากันนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อทวดนวลนะครับ ปี 07 นะครับ ของวัดตุยงนะครับ หลวงพ่อดำนะครับ เป็นผู้จัดสร้างพ่อทวดนวลเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ ซึ่งพิมพ์นี้จริงๆพิมพ์พ่อทวดนวลเนี่ย นะครับ ได้รับการแพร่หลายนิยมนะครับเล่นหนากันเนี่ยมีพิมพ์เล็กนะครับ คือพิมพ์จิ๋วมีพิมพ์กลางนะครับ แล้วก็มีพิมพ์กลางขาโต๊ะนะครับ มีพิมพ์ใหญ่ นะครับ แล้วก็มีพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ แต่ก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งที่ทำให้กับท่านเจ้าวาดนะครับ ก่อนพ่อทวดนวลนั่นก็คือหลวงพ่อชุม นะครับ หลวงพ่อชุมเนี่ยท่านก็เป็นอดีตเจ้าวาดเหมือนกันนะครับ ซึ่งพระ จัดสร้างเนี่ยตั้งใจจะจัดสร้างให้กับพ่อทวดนวลนะครับ แต่ก็จะมีพิมพ์หลวงพ่อชุมนะครับ เกิดขึ้นมาด้วยนะครับพิมพ์หลวงพ่อชุมเนี่ยนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อย นะครับ ลักษณะพิมพ์คล้ายๆกันนะครับ มีข้อแตกต่างนะครับ ทั้งเรื่องราคาเล่นหนากันนะครับ แล้วก็แตกต่างกันในลักษณะพิมพ์นะครับ ค่อนข้างมากนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างมากสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะไม่เข้าใจ แต่สำหรับคนที่เคยเห็นนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ เจอยากนะครับ เล็กน้อยแต่การเล่นหนากันถือว่าต่างกันมากนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าในกรณีที่นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ แบบนี้นะครับ เรียกว่าพิมพ์เล็กหรือพ่อทวดนวลจิ๋วนะครับ หรือพระรอดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เล่นหนากันอยู่นะครับ หลักพันต้นๆนะครับ หลักพันต้นๆนะครับ ส่วนพิมพ์กลาง นะครับ ส่วนพิมพ์กลางนะครับ เล่นหนากันตั้งแต่หลักร้อยนะครับ จนถึงหลักพันนะครับพันนิดๆนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ พระพวกนี้เป็นเนื้อว่าน พระเป็นเนื้อว่านนะครับ ราคาที่กำหนดได้ต้องอยู่ที่ความสวยนะครับ ต้องอยู่ที่ความสวยนะครับ แต่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยมีใครนำมาพูดให้ฟังนะคือพิมพ์หลวงพ่อชุมนะครับหลวงพ่อชุมนี่เป็นอดีตอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ของวัดตุยงเหมือนกันนะครับ เป็นอาจารย์ที่เก่งนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับเนื้อว่านรุ่นนี้จัดสร้างในปี 07 นะครับ ซึ่งใช้เวลาหามวลสารถึง 2 ปี กว่าจะได้มวลสารครบนะครับ มาสร้าง จำนวนการจัดสร้างครั้งเดียวนะครับไม่มีสร้างย้อนยุคออกมานะครับพระมีเก๊นะครับเล่นหนาต้องเข้าใจด้วยนะครับผมเปรียบเทียบให้เข้าใจนะครับว่าพิมพ์อาจารย์ชุมเนี่ยนะครับถ้าพิมพ์กลางเล่นกันอยู่500ถึง 1,500นะครับอาจารย์ชุมต้องเล่นอยู่ประมาณ 7,000 ขึ้นนะครับซึ่งแตกต่างกันนะครับนี่ผมเปรียบเทียบให้เห็นกับพิมพ์กลางนะครับพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์คล้ายๆจะรูดนิดนึงนะครับก็แตกต่างกันไปลักษณะการนั่งนะครับตัวองค์พระนะครับก็จะลอยขึ้นนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับตัวองค์พระทุกอย่างนะครับนี่เราจับมาถึงเราก็เห็นแล้วนะครับว่าองค์พระต่างกันกับพิมพ์พระทวดนวลทั่วไป นะครับ ถึงปรากฏพิมพ์มาสวยมากนะครับด้านหลังก็กดยัน นะครับตัวยันนี่ก็จะอย่างที่บอกครับตัวยันเนี่ยนะครับจะมี2โค้ดนะครับนั่นก็คือโค้ดเบ้าพิมพ์สี่เหลี่ยมแล้วก็โค้ดเบ้าพิมพ์ทรงกลมนะครับจะมีตั้งแต่1โค้ด1 2โค้ด3โค้ดว่า3โค้ดว่ากันไปนะครับแล้วแต่การกดนะครับวันนี้พิมพ์ที่ผมตั้งใจนำมาเสนอนั่นก็คือพิมพ์หลวงพ่อชุมนะครับ ส่องดูเนื้อกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆนะครับ หน้าตาจะสังเกตว่าพระเนี่ยองค์พระลอยขึ้นมาเลยนะ ลอยขึ้นมานะครับมีความคมชัดมากกว่าพิมพ์พระทวดนวลทุกพิมพ์ นะครับมีความคมชัดมากกว่า นะครับไม่ว่า ทุกมิติครับนะครับทุกมิติ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับจดจำพิมพ์ไม่ได้นะครับมีราคาค่าตัวแน่นอนนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ